ในอดีต ประเทศต่างๆในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ ได้ชื่อว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนา ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคนี้รวมทั้งประเทศไทย เกิดการตื่นตัวในการพัฒนาในทุกด้านอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งถือว่ามีความสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ เพื่อให้ได้มาซึ่งการยอมรับจากนานาอารยประเทศทั่วโลก เริ่มตั้งแต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดฉือจิ้นหัวได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2479 โดยการก่อตั้งของคุณอุดม พิจิตรพงษ์ชัย ซึ่งขณะนั้นนับเป็นยุคทองของการเริ่มต้นอุตสาหกรรมในประเทศไทย โดยในระยะแรกนั้น ห้างหุ้นส่วนจำกัดฉือจิ้นหัวได้ดำเนินกิจการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องครัว ลักษณะของสินค้าหัตถกรรม ภายใต้เครื่องหมายการค้า ตราจระเข้จนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และด้วยคุณภาพของสินค้าที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดฉือจิ้นหัว ได้มอบและบริการสู่สาธารณชน จนเป็นที่ยอมรับมาเป็นเวลายาวนานนั้นทำให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดฉือจิ้นหัว ได้รับพระบรมราชานุญาต พระราชทานเครื่องหมายตราครุฑในพระบรมราชานุญาต เมื่อปีพุทธศักราช 2516 ซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติอันภาคภูมิใจของห้างหุ้นส่วนจำกัดฉือจิ้นหัวอย่างสูงสุด ต่อจากนั้นมาธุรกิจของบริษัทในเครือฉือจิ้นหัวได้เติบโตขยายไปยังธุรกิจอื่น นอกจากผลิตภัณฑ์เครื่องครัวอลูมิเนียมดังนี้ ได้ก่อตั้งบริษัทโรงงานเหล็กกรุงเทพจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล็กเส้นเสริมคอนกรีต เหล็กลวด ไวรอด และเหล็กเพลา ภายใต้เครื่องหมายบลกท บริษัทอุดมพัฒนสินจำกัด ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น บริษัทอลูมิเนียมฉือจิ้นหัวจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมแผ่นเรียบ และอลูมิเนียมแผ่นม้วน ภายใต้เครื่องหมายตราจระเข้และอักษรย่อว่า ACCH บริษัทไทยเอเชียสตีลไพป์จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายท่อเหล็กดำและท่ออาบสังกะสี ภายใต้เครื่องหมาย TAS ห้างหุ้นส่วนจำกัดฉือจิ้นหัว นอกจากจะเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์เครื่องครัวอลูมิเนียมตราจระเข้แล้ว ยังเป็นผู้นำด้านเสาไฟแสงสว่าง ภายใต้สัญลักษณ์ตราจระเข้และอักษรย่อ CCH นอกจากนั้นยังเป็นผู้ผลิตเสาธงเหล็กขนาดใหญ่และสูง โคมไฟฟ้าแสงสว่าง และราวกันตกหรือราวลูกฟูก บริษัท First ชื่อจิ้นหัวจำกัด ผลิตและจำหน่ายเครื่องครัวสแตนเลส ปัจจุบันได้ขยายธุรกิจไปยังเสาไฟถนนและโคมไฟฟ้าแสงสว่าง ภายใต้เครื่องหมาย First ซึ่งสินค้าแต่ละชนิดที่ผลิตจากแต่ละบริษัทจะมีกระบวนการผลิตที่แตกต่างกัน ดังนี้ บริษัทโรงงานเหล็กกรุงเทพจำกัด ภายใต้เครื่องหมายบลกท ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2507 ดำเนินการผลิตบิลเล็ต เหล็กเสริมคอนกรีต เหล็กลวด และเหล็กเพลา ตามมาตรฐานอุตสาหกรรม โดยมีกำลังการผลิต 400,000 ตันต่อปี ขั้นตอนในการหลอมเหล็กของบริษัท เริ่มต้นจากการนำวัตถุดิบคือเศษเหล็ก ซึ่งส่วนหนึ่งได้มาจากในประเทศ และอีกส่วนหนึ่งมาจากต่างประเทศ เศษเหล็กเหล่านี้จะถูกดูดด้วยเครนแม่เหล็ก ใส่ในถังเศษเหล็ก จากนั้นถังเศษเหล็กจะถูกลำเลียงไปยังเตาหลอม เมื่อเศษเหล็กลงสู่เตาหลอม ฝาเตาจะปิดและเริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อทำการหลอมละลาย ระหว่างการหลอมเศษเหล็กจะเกิดฝุ่น เนื่องจากสิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับเศษเหล็ก ซึ่งฝุ่นเหล่านี้จะถูกดูดออกไปพร้อมกับควัน ผ่านเครื่องกำจัดฝุ่น ก่อนปล่อยสู่บรรยากาศเพื่อลดมลภาวะ ในระหว่างการหลอมจะมีการเติมปูนขาวและเฟอโรอลอยเพื่อปรับส่วนผสมของเหล็ก และมีการตรวจเช็คเพื่อควบคุมคุณภาพให้ตรงตามมาตรฐาน การหลอมดำเนินต่อไปจนกระทั่งน้ำเหล็กมีอุณหภูมิ 1,650 องศาเซลเซียส จึงเทน้ำเหล็กลงเบ้ารับน้ำเหล็ก แล้วนำไปที่เครื่องหล่อแบบต่อเนื่อง น้ำเหล็กจะเริ่มแข็งตัวหลังจากผ่านแบบหล่อโดยถูกพ่นด้วยน้ำ เหล็กที่ได้จะถูกตัดเป็นท่อนตามความยาวที่ต้องการ มีขนาดหน้าตัดประมาณ 130 คูณ 130 มิลลิเมตร เรียกว่าบิลเล็ต จากนั้นจึงถูกลำเลียงไปโต๊ะผึ่งเย็น เพื่อทิ้งให้เย็นลง และจะถูกลำเลียงไปสู่โรงงานรีดเหล็กต่อไป ขั้นตอนการรีดเหล็ก เป็นขั้นตอนการทำผลิตภัณฑ์ซึ่งแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มคือ 1. เหล็กลวด และ 2. เหล็กเส้นเสริมคอนกรีตและเหล็กเพลาดำ โดยจะแยกสายการผลิตกันดังนี้ เริ่มจากการนำ billet ตามเกรดที่ต้องการ ป้อนเข้าเตาอบ อบให้ร้อนจนได้อุณหภูมิประมาณ 1,150 องศาเซลเซียส แล้วจึงนำออกจากเตาอบ ผ่านเข้าเครื่องกำจัดสเกล ซึ่งเป็นระบบที่ใช้น้ำแรงดันสูง ฉีดให้สเกลที่ผิว billet แตกหลุดออกเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ผิวเรียบสวยงาม จากนั้น billet จะผ่านเข้าเครื่องรีดขั้นหยาบ ขั้นกลาง ขั้นก่อนสำเร็จ และขั้นสำเร็จตามลำดับ จนได้เหล็กที่มีขนาดหน้าตัดตามต้องการ ในระหว่างการรีดแต่ละขั้นตอน หัวหางของเหล็กอาจแตกปริ จะต้องตัดส่วนที่แตกปรินั้นออกไป โดยใช้เครื่องตัด ตัดในขณะที่เหล็กกำลังเคลื่อนที่ไป เหล็กที่ผ่านแท่นรีดขั้นสำเร็จ จะวิ่งผ่านชุดน้ำหล่อเย็น เพื่อควบคุมอุณหภูมิของเหล็กให้เหมาะสม ก่อนจะผ่านเครื่องโรยคอยโรยเหล็ก ให้เป็นวงไหลเคลื่อนไปบนรางลูกกลิ้งควบคุมการเย็นตัว ซึ่งจะมีฝาครอบปิดเปิดได้ และมีพัดลมติดตั้งอยู่ใต้ราง ซึ่งทั้งฝาครอบและพัดลมสามารถเลือกเปิดปิดได้ขึ้นอยู่กับอัตราการเย็นตัวของเหล็กที่ต้องการ หลังจากผ่านรางควบคุมอัตราการเย็นตัวแล้ว เหล็กจะตกลงในหลักฟอร์มคอย จากนั้นจะถูกยกแขวนตะขอ ซึ่งจะเคลื่อนตัวพาคอยผึ่งเย็นไปเรื่อยๆ จนถึงเครื่องอัดและมัดเหล็ก เมื่อมัดเสร็จแล้วจะไปเข้าเครื่องชั่งน้ำหนัก และติดฉลากบอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ และจึงยกเก็บเข้าโกดังเพื่อรอจำหน่ายให้ลูกค้าต่อไป ขั้นตอนการผลิตเหล็กเส้นเสริมคอนกรีต และเหล็กเพลาดำ ในขั้นตอนแรกๆตั้งแต่การนำ billet เข้าเตาอบ จนกระทั่งผ่านแท่นรีดขั้นสำเร็จจะคล้ายกับสายการผลิตเหล็กลวด แต่หลังจากที่ได้ขนาดหน้าตัดเหล็กตามต้องการแล้ว จะแบ่งขั้นตอนการผลิตเป็น2ลักษณะคือ 1. การทำเหล็กเส้นคอนกรีตชนิดข้ออ้อย และ 2. ชนิดผิวเรียบ รวมทั้งเหล็กเพลาดำ ขั้นตอนการทำเหล็กข้ออ้อย เหล็กที่ออกจากแท่นรีดขั้นสำเร็จจะต้องผ่านกระบวนการชุบผิวแข็ง โดยให้เหล็กวิ่งผ่านน้ำที่มีความดันสูงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเหล็กให้สูงขึ้นตามต้องการ การทำเหล็กเส้นก่อสร้างแบบผิวเรียบและเหล็กเพลาดำสำหรับการทำเหล็กผิวเรียบและเหล็กเพลาดำนั้น เหล็กที่ออกจากแท่นรีดขั้นสำเร็จแล้ว ไม่ต้องผ่านกระบวนการชุบผิวแข็ง เพราะเหล็กที่ได้จะมีความแข็งแรงหรือมีคุณสมบัติทางกลเพียงพอตามต้องการแล้ว ทั้งเหล็กข้ออ้อยและเหล็กผิวเรียบ จะต้องเข้าโต๊ะผึ่งเย็น โดยจะผ่านเครื่องตัด ตัดเป็นท่อนๆให้เหมาะสมกับความยาวของโต๊ะผึ่งเย็น เมื่อเหล็กเย็นตัวลงแล้ว จะต้องนำมาตัดเป็นท่อนๆตามความยาวมาตรฐานหรือตามที่ลูกค้าต้องการอีกครั้ง แล้วมัดเป็นมัดด้วยเครื่องมัด ทำการชั่งน้ำหนักและติดฉลากบอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ ก่อนนำเข้าเก็บในโกดังเพื่อรอจำหน่ายต่อไป ถ้าลูกค้าต้องการเหล็กพับ ก็จะนำเหล็กที่มัดแล้วนี้มาเข้าเครื่องพับเพื่อสะดวกแก่การขนส่ง การควบคุมคุณภาพทั้งเหล็กลวดและเหล็กเส้นเสริมคอนกรีตจะทำในลักษณะเดียวกันคือ การตรวจสอบระหว่างขั้นตอนการผลิตได้แก่ การเช็คขนาดเหล็กตามขั้นตอนการรีด การเช็คสภาพผิวและมวลต่อเมตรของผลิตภัณฑ์ก่อนการมัด และการตรวจสอบเมื่อเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว โดยการสุ่มตัวอย่างเหล็กในกองเพื่อตรวจสอบ ทำนองเดียวกับการตรวจสอบระหว่างขั้นตอนการผลิต รวมทั้งตรวจสอบคุณสมบัติทางกลและส่วนประกอบทางเคมีด้วย ทั้งนี้เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานทุกประการ ในระหว่างกระบวนการผลิต จะมีการใช้น้ำหล่อเย็นเป็นจำนวนมาก เพื่อหล่อเย็นทั้งตัวเหล็กและอุปกรณ์ต่างๆซึ่งน้ำที่ผ่านการใช้แล้วจะเกิดความร้อนขึ้นมีความสกปรกจากคราบน้ำมันและคราบเหล็ก ซึ่งทางบริษัทได้จัดให้มีระบบการจัดการน้ำหล่อเย็นเพื่อกำจัดคราบสกปรกและลดอุณหภูมิของน้ำลง ก่อนที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดความสิ้นเปลืองของน้ำ และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้มีความสมดุลตลอดไป